อยากมีชีวิตลื่นไหลสไลเดอร์ ใช้สูตรนี้ อ่า วันนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากจะมีชีวิตนะ ไหลลื่นนะคะ ลื่นไหลดั่งสไลเดอร์เลยนะคะ รีบกันเข้ามา รีบเข้ามากันนะคะ มาใช้สูตรนี้กันนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรลับแต่ไม่ลับนะคะ <laughs> รีบเข้ามากันนะ มาฟังกันนะคะ มาใช้สูตรนี้กันนะคะ ด่วนนะ มาปรับใช้กับชีวิตด่วนนะคะ แน่นอนนะคะ เพื่อนๆทุกคนจะมีชีวิตที่ ลื่นไหลนะคะ สไลเดอร์นะคะ แน่นอนนะคะ ไม่มีอะไรจะมาติดขัดมา ชะงักมา ดึงรั้งชีวิตเพื่อนๆได้แน่นอนนะคะ จะมีแต่ความลื่นไหลสไลเดอร์เลยนะคะ ชีวิตเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะมาฟังกันนะคะ หัวข้อในวันนี้นะคะ สูตรลับนี้นะคะ ถ้าอยากมีชีวิตลื่นไหลสไลเดอร์นะคะ ต้องใช้สูตรนี้นะคะ สูตรนี้เนี่ย ก็คือ ทาดาดา flexibility นะคะ flexibility นะคะ เป็นความยืดหยุ่นนะคะ สิ่งนี้ต้องมีนะ ความยืดหยุ่นเนี่ยก็มีหลายด้านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเอามาสักด้านหนึ่งก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวด้านอื่นก็เป็น episode หน้านะคะ episode ละด้านแล้วกันเนาะ <laughs> วันนี้เราก็มาด้านแรกก่อนนะคะ เอาเป็นด้าน การศึกษาเนาะ การเรียนรู้แล้วกันนะคะ ด้านการศึกษาด้านการเรียนรู้เนี่ย สมัยนี้เนี่ยนะคะ ก็มันก็ ทุกอย่างทุกสิ่งอย่างก็เปลี่ยนนะคะ ไปเร็วมากนะ โลกเปลี่ยนไปเร็วมากนะคะ อะไรต่างๆที่เรียนกันมาเนี่ย จากโรงเรียนเนี่ย จากมหาวิทยาลัยเนี่ย ใช้เวลานานหลายคน สี่ ปีนะคะ หลายคน นานกว่านั้นนะคะ มัน เรียนหลายคนเนี่ยเรียนจบมานะคะ อยากเรียนอะไรหรือบางทีไม่อยากเรียนด้วยซ้ำนะคะ โดน โดนบังคับเรียนหรือว่าเรียนเพื่อตามใจเอาใจ พ่อแม่ครอบครัวนะคะ อยากให้เรียน สิ่งนั้นสิ่งนี้ซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รักได้ชอบด้วยซ้ำนะคะ แต่ถ้าใครโชคดีได้เรียนสิ่งที่รักที่ชอบนะคะ ก็อย่างน้อยก็โชคดีนะคะ ยัง ยังได้มีความสุขในระหว่างเรียนไป เพราะได้เรียนในสิ่งที่รักชอบนะคะ แต่ใครเนี่ยที่ได้เรียนในสิ่งที่ โอ้ฝืนนะคะ ไม่ได้รักได้ชอบเลยนะคะ แต่ต้องฝืนใจเรียนเนี่ย โอ้โห ระยะเวลา อ่า อ่า อย่างสมมติหลักสูตร สี่ ปี ต้องฝืน สี่ ปีนี่เป็นอะไรที่ทุกข์ทรมานมากนะคะ แต่ คนถ้าฝืนเนี่ยวันหนึ่งนี่ก็เหมือนกับ ปีหนึ่งแล้วนะคะ แล้ว สี่ ปีเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่ ทรมานขนาดไหนนะคะ ตรงนี้นะคะ ลองนึกภาพออกเลยเนาะ <laughs> ทุกวันนี้เนี่ยก็อ่ะอย่างหลายคนนะคะเรียนมาแล้วก็ไม่ได้ทำงานนะคะอย่างที่ตัวเองเรียนด้วยซ้ำนะคะแล้วก็อ่าอ่าเป้าหมายของการคนส่วนมากเลยเนี่ยอ่ะ อ่า เอาเป็น เก้าสิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยอะ ที่เรียนนะคะก็คือเรียนจบมาเพื่อทำมาหากินนะคะ มีสัมมาอาชีพทำงานค่ะเพื่อที่จะมีเงินเดือนมีรายได้นะสร้างรายได้นะคะ ก็ต้องเรียนกันไปนะคะ สี่ปีอะก็ว่าไปนะคะมหาวิทยาลัยทั่วไปเนาะ ก็กว่าจะจบมากว่าจะได้งานในใน field ที่ตัวเองเรียนจบมาหรือไม่เนี่ยก็อีกเรื่องนึงนะ <laughs> อาจจะ สมัครไปทั่วนะคะหลายคนเคยได้ยินมาสมัครไปทั่วนะคะแต่ก็ไปได้งานที่ไม่ได้ที่ตัวเองงานอีกอีกด้านหนึ่งอีกสาขาหนึ่งที่ไม่ได้เรียนจบมาด้วยซ้ำก็เขาก็ทำไปหรือว่าทำไปก่อนหรือต้องเอาไปก่อนนี่ก็มีนะคะ หรือหลายคนก็คือตั้งใจเองเปลี่ยนใจนะคะสมัยนี้ยิ่ง ยิ่งง่ายเลยนะคะคือในเมื่ออ่าเรียนนะคะเพื่อที่จะ ทำสร้างรายได้นะคะมีรายได้นะคะสร้างอาชีพเนอะสมัยนี้เนี่ยมันมีทางลัดนะคะเยอะนะออนไลน์อินเทอร์เน็ตค้าขายนะคะรวยเร็วนะคะก็หลายคนแล้วก็ ไม่ต้องยึดติดนะคะ flexible ได้นะคะไม่ต้องยึดติดว่าจะต้อง อ่าเรียนแล้วก็ทำงานอย่างที่เรียนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะเรียนจบหมอต้องเป็นหมอเท่านั้นนะคะตลอดชีวิตเรียนจบพยาบาลเภสัชนะคะหรือว่า เรียนจบอะไรมาต้องทำอย่างนั้นเท่านั้นตลอดชีวิตนะคะจะไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะคะ คือสมัยนี้ต้องมีความยืดหยุ่นนะคะคือทุกทุกสมัยจริงๆแล้วนะคะแต่ว่ายิ่งสมัยนี้เนี่ย เป็นหมอนะคะอย่างเดียวบางทีหลายคนค้นพบตัวเองหลังจากที่ทำอาชีพหมอแล้วเนอะไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้อยากทำสิ่งนั้นจริงๆนะคะโดนส่งไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้หรือว่าเหนื่อยหนักห่างครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า ไม่ได้หลับได้นอนนะคะแล้วเงินก็น้อยนะคะไม่สมกับ ไม่ balance กันกับงานที่ทำอย่างเงี้ยนะคะก็ไปเป็น ทำอาชีพอื่นเบนมีอาชีพเสริมหรืออาชีพเสริมกลายมาเป็นอาชีพหลักด้วยซ้ำถ้ามันทำเงินเป็นหลักทำเงินมากกว่าด้วยซ้ำนะคะไปค้าขายอะไรเสริมด้วยนะคะหลายอย่าง ก็ออนไลน์นะคะเสริมอย่างเงี้ยนะคะมันก็อาชีพไหนนะคะที่ ที่สร้างรายได้ได้เร็วนะคะทำให้เพื่อนๆนะรวยเร็วได้นะคะก็จับอาชีพนั้นไปก่อน หักเหนะคะเบี่ยงเบนนะคะยืดหยุ่นได้จับ เปลี่ยนอาชีพนั้นทำอาชีพนั้นไปก่อนพอรวยแล้วเนี่ย รักชอบสิ่งใดนะคะจะกลับไปทำอะไรก็ได้คือคนเนี่ยพอรวยแล้วมันก็จะมีอิสระนะคะมีอิสรภาพทุกสิ่งอย่างนะคะก็จะมีเวลานะคะมีอิสรภาพมีอิสรภาพทางการเงินมีอิสรภาพทางเวลานะทางทุกอย่างนะคะ จะเอ่อจะกลับไปนะคะสานฝันนะคะหรือว่าทำอะไรเรียนอะไรที่รักที่ชอบ แบบที่ ฝันเอาไว้ก็ได้นะคะ มันไม่ มันได้ตลอดนะคะ แต่รวยแล้วนะคะ รวยแล้วนี่ก็คือจะไปทำอะไรก็ได้นะคะ มันก็อิสระไปหมดนะคะ ตรงนี้ก็คือ ความ ความดีนะคะ ของการ ของการรวยนะคะ แล้วก็มีเวลามีกระจายนะคะ จะไปนึก เอ่อ เผื่อแผ่นะคะ แบ่งปันนะคะ ถึงคนรอบข้างผู้อื่นนะคะ เพราะว่า รวยแล้วเหลือเฟือนะคะ เงินก็เหลือเฟือ เวลาก็เหลือเฟือนะคะ แล้วก็อิสรภาพทางการเงินทุกอย่างจะใช้อะไรซื้ออะไร ทำบุญอะไรที่ไหนสร้างอะไร ช่วยใครเท่าไหร่บริจาคอะไรที่ไหนเมื่อไหร่เท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ มันก็ อะไรที่ สร้างเงินสร้างรายได้ได้เร็วสุดนะคะ ใครที่ปรารถนามีรายได้ร่ำรวยมั่งคั่ง เร็วๆอย่างเงี้ยก็เบนเข็มนะคะ flexible กันนะคะ ยืดหยุ่นกันไปทำอย่างอื่นก่อนที่มันรวยก่อนก็ได้นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ความ flexible ตรงนี้นะคะ อย่าง ตัวมาดามครูไมเดียเองนะคะ ก็ ยอมรับนะคะว่าอ่ะอย่างที่เราเรียนมาเราได้ใช้ในสมัยเราอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดามครูก็เรียนจบมาเอกภาษาอังกฤษนะคะ โทโรงแรมการท่องเที่ยวอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ รักภาษาอังกฤษมากนะคะ ตรงนี้คือเป็นคนที่รักภาษาอังกฤษมาก ก็ เป็นโชคดีนะคะ แล้วก็เป็นโอกาสนะคะ คนที่ได้ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็เป็นโอกาส โอกาสที่ยิ่งใหญ่อีกโอกาสหนึ่งเลยนะคะ ที่จะได้มีโอกาสมากกว่าคนที่ไม่ได้ภาษาเนาะ ก็มีโอกาสนะคะ ที่เรียนมาก็ได้ใช้ได้ไปทำงานนะคะ ในโรงแรมห้าดาวต่างๆเนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสทำงานในสถานที่ดีๆสวยงามนะคะ หรูๆนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสอ่ะโอเค ทำงานมีเงินเดือนอะไรที่มันได้ใช้นะคะ ตามที่เรียนมาเนาะ แต่ว่า งานตรงนั้นเนี่ยมันก็ รับใช้นะคะ ได้แต่ หน้างานนะคะ คือเป็น สร้างคุณค่าเนี่ยให้ได้แต่หน้างานได้แต่กับลูกค้านะคะ ที่มา มาพักนะคะ โรงแรมหรือหรือว่า มา อย่างเคยหลังจากทำโรงแรมแล้วก็การท่องเที่ยวด้วยคือ อะไรนะ ค้นเขาเรียกอะไรค้นหา ว่าอะไรนะคะ เป็นสิ่งคือเรียนในสิ่งที่ชอบที่รักแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำงานในสิ่งที่รักที่ชอบด้วย ก็นับว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากนะคะ แล้ว แล้วก็อย่าง ทำการลงทำการโรงแรมมานะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนมาลองการท่องเที่ยวดูบ้าง เพราะชอบทั้งสองอย่างว่าอันไหนจะ ชอบสนุกมากกว่ากันนะคะ ก็ ก็ลองทั้งสองอย่าง พอตอนทำการท่องเที่ยวเนี่ยก็เลิศนะคะ ก็ดีมากอีกนะคะ ก็ได้งานที่ดีได้อ่า อ่า present นะคะ เป็นงานที่ตัวเองรัก present ประเทศ present ความสวยงาม ความดีงามทั้งหลายนะคะ ของประเทศเรานะ ให้กับต่างชาติ ด้วยใจที่มันมีความสุขเต็มเปี่ยมแบบว่า proud to present มากนะคะ คือภูมิใจเสนอมากนะคะ แล้วเราก็มีความสุขกับงานที่เราทำ สถานที่ทำงานก็ ได้นั่งทำงานในโรงแรมห้าดาวต่างๆนะคะ ขาย แพ็กเกจทัวร์อย่างเงี้ยนะคะ การท่องเที่ยวต่างๆนะคะ Present Proud to Present ก็มีความสุขมาก ก็นับเป็นโชคดีนะคะ ที่ได้เรียนนะคะ แล้วก็ได้ ทำงานนะคะ ในสิ่งที่เรียนมาที่รัก แล้วก็ที่ได้เรียนมาแล้วก็ได้มาใช้นะคะ จริงๆนะคะ ตรงนี้ก็ แต่ถามว่า มัน มันก็สร้างคุณค่าให้ผู้คนนะคะ ได้แค่ตรงนั้นนะ แค่หน้างาน แค่ลูกค้าที่มา ต่างชาติ ลูกค้าประเทศต่างๆทั่วโลกที่มา นั่ง มาสนใจจะซื้อทัวร์นะคะ หรือว่ามาพักที่โรงแรมอย่างเงี้ยนะคะ ก็เฉพาะบุคคลหน้างานเท่านั้น แต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมีอินเทอร์เน็ตนะคะ ออนไลน์เนาะ เวลาทำงานไปทีนึงเนี่ย รับใช้นะคะ สร้างคุณค่าให้ผู้คนเนี่ยได้ทั่วโลกนะคะ นับมูลค่า เอ่อ นับ เอ่อ จำนวนไม่ได้เลย มหาศาลมากนะคะ ทั่วโลกนะคะ ทุกชาติทุกภาษาด้วยนะคะ ได้อีกต่างหากคือมัน มันความคุ้มความ อ่า อ่า การใช้สื่อโซเชียลเนี่ยมันมี อ่า อิทธิพลมีพลังนะคะ มหาศาลมากนะคะ ในการอย่างเงี้ยเห็นป่ะขนาด อ่า ทำสิ่งที่ทำเนี่ยมันก็กว้างขยายออกไปกว้างนะคะ ได้สร้างคุณค่าผู้คนรับใช้ช่วยผู้คนได้มากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็แน่นอนก็ทำให้มีความสุขมากขึ้นนะคะ อย่างหลายคนก็ อ่ะ รายได้มากขึ้นนะคะ พอขายแถวบ้านเปิดหน้าร้านแถวบ้านเนาะ อ่า ขายได้เฉพาะคนที่เดินไปเดินมาอยู่แถวบ้านหน้าบ้านนะคะ หรือในอำเภอ เอ่อ อำเภอตำบลนั้นๆเท่านั้นอย่างเงี้ยนะคะ ตำบลอำเภอจังหวัด แต่ว่าไม่ได้ไปถึงทั่วโลกนะ พอเปิดขายออนไลน์ปุ๊บ อ่ะ ทั่วประเทศแหละนะคะ จากทุกภาคนะคะ ทุกภาคก็สั่งซื้อได้ จากทั่วโลกอีกต่างหาก ประเทศเพื่อนบ้านต่างๆ ก็สั่งซื้อได้ โอ้โห คราวนี้ขายกันไม่ทัน มือเป็นระวิงนะคะ <laughs> มือต้องการมือเพิ่มด่วนนะคะ <laughs> ก็ ขายกันไม่ทันคือสร้างคุณค่าแล้วก็รับใช้ผู้คนได้ มหาศาลเลยคราวนี้ทั่วโลกทั่วประเทศทั่วโลกกว้างไปอีกนะคะ ก็คือ เอ่อ ก็รวยขึ้นเร็วขึ้นง่ายขึ้นด้วยด้วยอีกนะคะ ก็มีแต่ผลดีกับผลดีเนาะ ตรงนี้ข้อนี้ก็คือ เอ่อ อย่างของของ เอ่อ มาดามครูไมเดียนะคะ ก็ ก็เนี่ยเราก็หักเหเบี่ยงเบนได้ใช่ไหมคะ เราเคยทำสิ่งนั้นนะคะ แต่เราจำเป็นต้องทำสิ่งนั้นตลอดไปไหมนะคะ มันก็ไม่จำเป็นนะคะ เราก็ยืดหยุ่นได้ เราก็ เอ่อ ยืดหยุ่นแล้วก็เรียนรู้ไปนะคะ แล้วก็ปรับนะคะ ทำอะไรใหม่ๆดูนะคะ ว่าชอบอะไรอีกนะคะ บ้างอย่างอื่นเนี่ย อย่างมาดามครูก็ชอบที่จะมาพูดมา อ่า มาสอนมาบอกมาแบ่งปันอย่างเงี้ยนะคะ มาอธิบายกันนะคะ มา อ่า มาช่วยนะคะ มา อ่ อะไรที่บอกต่อแบ่งปันช่วยแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยคนที่มาฟังเพื่อนๆหรือใครก็ตามเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะมีความสุขขึ้นนะร่ำรวยขึ้นนะคะเปลี่ยนชีวิตกันนะคะมี ทุกอย่างดีขึ้นทุกอย่างพ้นผ่านผ่านพ้น ความทุกข์ความปัญหาทุกสิ่งอย่างไปได้นะคะอันนี้ก็คือมันเป็นความสุขที่แบบ เป็นน้ำทิพย์ชโลมใจเป็นอะไรที่ความชื่นฉ่ำหัวใจนะคะที่ อธิบายเป็นคำพูดนี่คือแทบ ไม่ถูกเลยนะคะมันมันเป็นความสุข มันเป็นใจฟูนะคะมันมันเป็นอะไรที่มีความสุขมากนะคะก็ก็เป็นอีกงานหนึ่งที่เราก็ ค้นพบตัวเองนะคะเราก็มาทำได้นะคะปรับเปลี่ยนได้ไม่จำเป็นจะต้อง อ่าเป็น อ่าทำงานเกี่ยวกับด้าน การโรงแรมและก็การท่องเที่ยวนะคะอย่างเดียวตลอดชีวิตเนาะหลายคนนะคะมีมีญาติอย่างเงี้ยนะคะก็มี ทำงานที่เดียวตั้งแต่ตั้งแต่ เรียนจบมาจนเกษียณอย่างเงี้ยมันก็มีเนาะคือเขารักเขาชอบเขา happy ก็โอเคนะคะแล้วเขา enjoy เขามีความสุขกับรายได้นะตรงนั้นก็โอเคแต่ว่า มันก็ณปัจจุบันนะหลายคนอาจจะแบบอ่าอยากจะรวยเร็วรวยทางลัดนะคะถ้าทำทั้งชีวิตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับคนที่เขาทำออนไลน์นะคะเร็วพรวดพราดกันนะคะรวยพรวดพราดกัน <laughs> รวยพรวดพราด <laughs> คือรวยเร็วรวยเอ่อคือมันก็ความเป็นไปได้มันก็แน่นอนเป็นไปได้นะคะเพราะว่าจากลูกค้าหน้าร้านที่เดินผ่านนะคะกับลูกค้าทั่วโลกอ่ะมันก็เห็นความแตกต่างความเป็นไปได้มันโอ้โหมันมันมหาศาลนะคะมันมันต่างกันมหาศาลเนาะความที่จะรวยเร็วมันก็ ง่ายนะคะเพราะว่า จาก ลูกค้าหน้าบ้านนะคะเป็นลูกค้าทั่วโลกเนี่ยมันก็โอ้โหทั่วโลกก็ส่งกันไม่หวั่นไหวนะคะขายกันไม่ไหว นะคะสร้างคุณค่าได้ขยายเพิ่มมากขึ้นเนาะตรงนี้ flexible นะคะต้องมีนะคะวันนี้เราก็สวัสดีมั่งมีมั่งคั่งนะคะร่ำรวยเฮงปังโชคดีทุกคนจ้าเกือบลืมเนาะลืมไม่ได้นะคะลืมไม่ได้ <laughs> ตรงนี้นะคะวันนี้ flexible เกี่ยวกับด้านการเรียนการศึกษาเราก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ flexible ในด้านต่อไปนะคะวันนี้ก็สวัสดีนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ